นอกจากนี้นะครับคุณชาดาก็ยังบอกนะว่าจะเดินสายพบปะกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศเลย
อ่า
เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจปรับทัศนคติโอ้ครับผมหากพบใครมีพฤติกรรมเข้าข่ายแต่ยังไม่มาก
อ๋อ
ก็จะขอให้ละเลิกพฤติกรรมนั้นเสียพร้อมกับวางมาตรการและให้งบครับเช่นการตรวจปัสสาวะบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำท้องถิ่นเป็นต้นตรวจฉี่
ล่าสุดตรวจเยี่ยวแล้วคุณผู้ชม ล่าสุด ล่าสุดไปจบที่ตรวจเยี่ยวแล้วจะมาเป็นผู้นำท้องถิ่นใช่ไหม อยากเป็นเปล่าอยากใช่ป่ะ เยี่ยว
อันนี้ถ้วย
เยี่ยว
เอาถ้วยไป โอ้โห
และ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันฉี่แล้วมันบ้วน <laughs> งงเนี่ยเออครับผม เสียเสีย
น้ำน้อยนะกินน้ำน้อย
น้ำน้อยมากโอ้ส่วนที่ต้องพุ่งเป้านะฮะไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเพราะถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลโอ้นี่คือแปลว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ใน color code สีแดงไม่ถึงร้อยเนี่ยก็อาจจะมีใช่ไหม
อืม ก็ต้องเป็นไปได้ว่ามีอยู่แล้วอะ
ใช่ไหมซึ่งมีทั้งอิทธิพลด้านดีและไม่ดี อ๋อเป็นแบบเรามีอิทธิพลในการทำดีหรือว่าเป็นอิทธิพลแบบในเรื่องไม่ดีนะเนี่ย
ย้อนกลับไปนิดนึงนะไอ้ประเด็นเรื่องแบบว่าหากพบใครมีพฤติกรรมเข้าข่ายแต่ยังไม่มากอะ
ก็จะบอกให้ลดละเลิกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็จะขอให้ลักเลิกพฤติกรรมนั้นเสียมันฟังดูเหมือนแบบนี่มึงคือผู้มีอิทธิพลหรือคนไข้อะ
เออ <laughs>
เหมือนเดินมาบอกว่า แบบเออตัวไม่ร้อนซื้อยากินเองได้ <laughs> ไม่ต้องไปหาหมอหรอก ซื้อยากินเองได้